ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา เป็นพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพ ซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศ เนื่องจากราคาปุ๋ยในท้องตลาดมีราคาสูงขึ้น ทำให้ต้นทุนในการผลิตเพิ่มขึ้น เกษตรกรมีความเคยชินกับการใช้ปุ๋ยเคมีในนาข้าวปริมาณเท่าเดิมในทุกๆปี นอกจากจะทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น ยังเป็นผลทำให้ดินเสื่อมโทรม
แต่ก่อนนาผมทำนี่ ไร่หนึ่งจะซื้อปุ๋ยใส่ไร่ใส่นานี่ประมาณ 1,000 บาท แต่เดี๋ยวนี้ผมเข้าในกลุ่มสดพชของอีไปวิเคราะห์ดิน ตอนนี้ผมทำนาก็ได้ลดค่าการซื้อปุ๋ยลงไป ตอนนี้ผมซื้อปุ๋ยไร่หนึ่งประมาณ500กว่าบาทครับเดี๋ยวนี้นะใช้ปุ๋ยลดลง แต่ได้จำนวนข้าวเพิ่มขึ้นได้นักแต่ครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอภูซาง ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่ม และจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลสบบงขึ้นในปีพ.ศ. 2558 เดิมมีสมาชิก 20 ราย ปัจจุบันมีสมาชิกสนใจเข้าร่วม 37 ราย สมาชิกทั้งหมดเป็นเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านหลายตำบลสบบง โดยได้มีการส่งเสริมให้เป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนได้อย่างครบวงจร
เกษตรกรประสบปัญหาเรื่องของดินเสื่อมนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอภูซางนะคะ ก็เลยมีการส่งเสริมในเรื่องของการจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการดินปุ๋ย สามารถใช้ปุ๋ยได้อย่างถูกต้อง ซึ่งทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีได้อย่างมากเลยนะคะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ผลผลิตก็สูงขึ้นด้วยนะคะ
ปัจจุบัน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลสบบง มีการดำเนินงานดังนี้ 1. ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจสอบ NPK และ pH ในดินแบบรวดเร็ว 2. เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยเพื่อเพิ่มผลผลิต และลดต้นทุนการผลิต 3. ให้คำแนะนำการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง โดยใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัด หรือปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต และรวมถึงเทคโนโลยีอื่น ๆ ในอนาคตที่จะได้รับการพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับและมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น 4. จัดทำแปลงเรียนรู้และจุดสาธิต เพื่อขยายผลการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต การดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลสบบง โดยคณะกรรมการนำเสนอความสำคัญของการลดต้นทุนการผลิตโดยการลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และปรับปรุงโครงสร้างดินให้เหมาะสมต่อการปลูกพืชโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ โดยมีการดำเนินการและบริหารจัดการในกลุ่ม โดยมีเงินหมุนเวียนจำนวน 50,000 บาท ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลสบบง มีการดำเนินกิจกรรมอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ 1. ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นได้แก่ แม่ปุ๋ย เครื่องผสมปุ๋ย ชุดตรวจสอบ NPK และ pH จากกรมส่งเสริมการเกษตร 2. ได้รับการสนับสนุนด้านความรู้และปัจจัยการผลิตในการลดต้นทุนการผลิตข้าว จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดพะเยา 3. ขยายผลการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตไปยังกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว แปลงใหญ่ลำไย ภายในตำบลและตำบลใกล้เคียงในอำเภอภูซาง
ก่อนจะตั้งกลุ่มครับเกษตรกรครับแบบเนี่ยแบบตัวไผ่ตัวมันนะครับ ก็เนี่ยให้ดินเสื่อมโทรมนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีความรู้ขาดความรู้นะครับเนี่ยให้ดินเสื่อมโทรม แล้วก็ หลังจากนั้นมาเขาก็ได้ ตั้งเกษตรอำเภอมาแนะนำนะครับ ว่าให้จัดตั้งกลุ่มแล้วก็มีการตรวจดิน ทุกอย่างนะครับคือว่าการตรวจดินทุกอย่างก็ให้ดินมีคุณภาพดีขึ้นนะครับใช้ปุ๋ยตามคำข้อของดินครับนี่ให้เกษตรกรนี่ลดรายจ่ายครับเพิ่มรายได้ขึ้นนะครับ กลุ่มมีการแบ่งปันความรู้ให้กลุ่มอื่นครับในเขตอำเภอภูซาง ทำให้เกษตรกรของเขานะครับมีความภูมิใจนะครับในตัวเกษตรกรของเขาครับ
ปรับปรุงดินดี มีผลผลิตเพิ่มพูนขยายผลสู่เครือข่าย และแปลงใหญ่